บริเวณพื้นที่ตอนใต้ของเทือกเขาพนมดงรัก มีดินแดนอาถรรพ์ลึกลับอายุนับพันปี คือป่าหินละลุแพะเมืองผี ที่เกิดขึ้นเองโดยฝีมือธรรมชาติสร้างสรรค์ ว่ากันว่ามักจะมีปรากฏการณ์ลี้ลับเหนือธรรมชาติ เกิดขึ้นมาบริเวณทุ่งหินแห่งนี้ นั่นคือเส้นทางทะลุมิติสู่ดินแดนลับแล ผมชื่อสมยศ เป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่เพิ่งย้ายเข้ามาประจำการชายแดนเบื้องบูรพา เขตอำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี ถือว่าเป็นความโชคดีของผม เพราะในขณะนั้นบ้านเมืองเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ความตรึงเครียดที่เคยมีทางด้านชายแดนไทยกัมพูชาได้สิ้นสุดลงแล้ว ส่วนสงครามกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็สิ้นสุดลงด้วยเช่นกัน หลังจากเหล่าสหายฝั่งไทยที่ผันตัวไปเป็นคอมมิวนิสต์ร่วมกับเขมรแดง ได้ยอมแพ้และเข้ามอบตัว เพื่อมาร่วมพัฒนาประเทศชาติด้วยกัน จึงเหลือเพียงทุ่นระเบิดสังหารที่ฝังอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน ซึ่งมีหน่วยทหารผู้เชี่ยวชาญจากกองกำลังบูรพาจากอำเภอวัฒนานคร เข้ามาตรวจสอบ ค้นหา และทำลายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน หน้าที่ของตชด.อย่างผมนั้น จึงทำได้เพียงสอดส่องดูแล บริเวณแนวตะเข็บรอยต่อชายแดน ทั้งยังช่วยปราบปรามการลักลอบขนยาเสพติดข้ามชาติ และควบคุมแรงงานต่างด้าวที่แอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ผมมีเพื่อนรุ่นพี่มาอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนคนหนึ่ง แกอยู่มานานจนสนิทสนมกับชาวบ้านเป็นอย่างดี ในปีแรกที่ผมย้ายเข้ามาประจำการนั้น มีข่าวว่าชาวบ้านและนายพรานสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยกันหลายคน จนเป็นเรื่องครึกโครมใหญ่โต ในขณะนั้นทางราชการทุกภาคส่วน จึงต้องประสานงานให้หน่วยตชด.และทหารพรานช่วยออกติดตามค้นหา เพราะเกรงว่าจะถูกผู้ก่อการร้ายที่อาจจะหลงเหลืออยู่ตามป่าชายแดน จับตัวไปเพื่อเรียกค่าไถ่ ผมกับพี่สมหมายจึงได้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการในครั้งนั้น จากหลักฐานและการให้ปากคำของชาวบ้าน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้คนที่หายตัวไปนั้น ล้วนเป็นพรานป่าที่ชำนาญพื้นที่เป็นอย่างดี มีโอกาสน้อยมากที่จะพากันหลงป่า แต่ที่น่าแปลกใจคือ คนที่หายไปส่วนใหญ่จะต้องผ่านไปทางป่าละลุแพะเมืองผี ที่มีแท่งหินทรายโบราณ และอาถรรพ์เร้นลับมากมาย ยากจะพิสูจน์ได้ พวกเราจึงเร่งออกค้นหา โดยแบ่งออกเป็นหลายชุด มีทั้งทหารพรานและอาสาป้องกันภัย รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ ทีมของผมมีพี่สมหมาย ผู้ใหญ่ช่วย พรานสม และทหารพรานสมชาย รวมกับผมด้วยเป็นห้าคนพอดี เราออกแยกย้ายตามจุดตัดห่างจากถนนใหญ่ไปทางป่าละลุ มุ่งสู่พนมดงรัก ไปทางช่องสะแจง ส่วนอีกสามทีมนั้นอยู่ห่างกันไม่เกินห้ากิโลเมตร โดยมีวิทยุสื่อสารติดตัวไว้เพื่อส่งข่าวถึงกัน หากพบเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ทีมของผมออกเดินตามเส้นทางของชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่า เมื่อมาถึงป่าละลุอันกว้างใหญ่ประมาณ สองพัน ไร่ ผมถึงกับตะลึงในความงดงามของธรรมชาติ และรู้สึกครั่นคล้ามหวาดหวั่นอย่างบอกไม่ถูก แท่งหินทรายที่ถูกกัดกร่อนมานับพันปี บางส่วนมีลักษณะรูปทรงเป็นกำแพงหน้าผา ตั้งตระหง่านระลานตาไปทั่วบริเวณ ราวกับเป็นดินแดนมายาแห่งทะเลทราย หากใครพลัดหลงเข้ามาเดินย่ำในยามวิกาล คงไม่คลานจะจิตหลุดตกใจในรูปทรงอันประหลาด ขนาดพูดคุยกันเพียงเบาๆ ยังมีเสียงก้องประสาน ราวกับเกิดอาถรรพ์จากพงไพร ถ้าไม่มีทางเดินเก่าของชาวบ้าน ใครเข้ามาเดินป่าละลุครั้งแรก คงต้องมีหลงทิศหลงทางกันบ้างแล้ว พี่สมหมายชี้ให้ผมดูผาหินทรายขนาดใหญ่ ที่ดูยังไงก็เหมือนกันไปหมด จนผมเริ่มรู้สึกสับสนกับเส้นทาง แล้วกลุ่มคนที่หายตัวไปล่าสุดนี่ นานกี่วันแล้วผู้ใหญ่ ผมเอ่ยถามคนเดินรั้งท้าย ท่าทางเหนื่อยหอบง่าย เพราะรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ผู้ใหญ่ช่วยเอาผ้าขาวม้ามาเช็ดเหงื่อที่โทรมหน้าผากอันล้านเลี่ยมเป็นเงางาม ก่อนจะตอบคำถามออกมา สามวันแล้วครับนาย เป็นกลุ่มของไอ้เชิดลูกชายของผมเองครับ ที่แปลกประหลาดคือพวกนี้เป็นพรานฝีมือดีแทบทั้งสิ้น และพวกมันก็เข้ามานั่งห้างในป่าแถบนี้ประจำ ผมเกรงว่าจะมีคนร้ายจับตัวไปนะสิ สีหน้าคนพูดไม่สู้ดีนัก ไอ้แดนหลานชายของผมอีกคน วันที่มันเข้าป่ามากับไอ้เชิด ผมเห็นท่าทางมันซึมเศร้า ราวกับเป็นลางจะเกิดเรื่องไม่ดี ถ้าไม่รีบตามหามันตอนนี้ เห็นทีว่าคงจะพบเป็นศพแน่ พรานสมเอ่ยขณะนั่งพักกัน เสียงวิทยุสื่อสารพูดคุยติดต่อกันเป็นบางช่วง แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีวี่แววว่าคนกลุ่มใดจะพบเห็นร่องรอยของพรานเชิดและพรรคพวก เอ หรือว่ามันจะเตลิดขึ้นไปบนเขา ข้าได้ยินมันเล่าเรื่องของเก่าที่ปราสาทช่องสะแจงอยู่นะ ผู้ใหญ่ช่วยเอ่ยพลางเกาคางครุ่นคิด เพราะในอดีตที่เชิงเขาพนมดงรักฝั่งอำเภอตาพระยา มีปราสาทเก่าแก่โบราณเรียกกันว่าช่องสระแจง เนื่องจากเป็นสระที่ใช้อาบชำระของคนโบราณ ก่อนจะเดินทางผ่านช่องเขามุ่งเข้าสู่ที่ราบสูง เมื่อมีคอมมิวนิสต์จากเมืองกรุงหนีเข้ามาอยู่ในป่าแถบนี้ จึงไม่มีใครกล้าเข้าไปที่ปราสาทแห่งนั้นอีกเลย วหนึ่งเรียกวสอง นี่ก็จวนจะค่ำลงแล้ว ยกเลิกภารกิจการค้นหาด่วนทราบแล้วเปลี่ยน เสียงวิทยุดังเตือนสั่งยกเลิกภารกิจ เนื่องจากดวงตะวันคล้อยต่ำ จะทำให้ยากลำบากยิ่งขึ้นหากฝืนเดินทางค้นหาต่อไป พอแค่นี้ก่อนเถอะครับผู้ใหญ่ พวกผมต้องกลับออกไปแล้ว ทหารพรานสมชายพูดขึ้น ถึงยังไง ผมกับพรานสมก็คงต้องตามหาพวกมันให้เจอครับ พวกนายกลับกันก่อนได้เลยขอบใจมาก ไปเถอะพรานสมคืนนี้เราคงต้องนอนป่ากัน ผู้ใหญ่ช่วยเอ่ยขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์ ผมสามคน จึงตัดสินใจเดินกลับออกมา ทว่า ป่าละลุอันกว้างใหญ่ มองไปทางไหนก็เหมือนกันไปหมด เราเดินวนเวียนอยู่ในเขาวงกตทุ่งหินทรายจนท้องฟ้ามืดสนิท ทุกคนจึงฉุกคิดขึ้นมาได้ในบัดดล ว่าพวกตนออกมาจากเส้นทางเดิมแล้ว บ้าไปแล้วพวก อย่าบอกนะว่าพวกเราหลงป่ากันซะเอง พี่สมหมายเปิดไฟฉายส่องดูนาฬิกาเข็มทิศที่มันวิ่งวนซะจนผิดปกติ อ้าว วิทยุสื่อสารใช้งานไม่ได้อีกเกิดอะไรขึ้นหรือนี่ สมชายนายทหารพลานเปิดปิดเครื่องวิทยุสื่อสารอยู่หลายรอบจนหัวเสีย ความอ่อนเพลียจากการเดินทางมาทั้งวัน ทำให้เราทั้งสามนั่งพักกันในป่าหินละลุ เพียงชั่วครู่จึงมีสายลมพัดผ่าน พร้อมกับเสียงหวีดหวิวแว่วดังมา ผาหินทรายหลายกลุ่มก้อนเมื่อกระทบต้องกับสายลม จึงเกิดเสียงประหลาดหลายเสียงซ้อนกันดังกังวานน่าหวาดหวั่น ราวกับเสียงว้าวอนของภูตไพรในค่ำคืน ป่าละลุตอนกลางคืนนี่น่ากลัวชิบหายเลยวะ ผมเอ่ยเพียงลอยๆแล้วจึงลุกขึ้น ล้วงเอาไฟฉายในกระเป๋าสะพายขึ้นมาสาดส่องเดินนำทาง ทว่า ขณะเดินตามหลังกันอยู่นั้น พลันสายลมจึงพัดแรงขึ้นในทันที เพียงพริบตาเดียวเท่านั้นเหมือนมีลมโกรกพัดไปทั่วร่างของพวกเราทั้งสาม ก่อนจะลับหายไปในเสี้ยววินาที ทว่าบัดนี้เราสามคนมองเห็นแสงจากกองไฟอันริบหรี่ ที่คาดว่าคงจะเป็นพลานสมกับผู้ใหญ่ช่วยที่กำลังก่อไฟในยามโพล้เพล้ เราชักชวนกันมุ่งหน้าไปทางนั้น เพราะไร้ซึ่งหนทางจะไปต่อได้แล้ว ความผิดแปลกที่เห็นได้คือแสงจากกองไฟ ทำไมเพิ่งมามีให้เห็นในตอนนี้ ทั้งที่น่าจะก่อไฟตั้งแต่ก่อนมืดค่ำ ผมได้แต่ฉุกคิดเพียงคนเดียว โดยไม่เฉลียวใส่ใจในเรื่องนั้นอีกต่อไป กระทั่ง เดินมาถึงเชิงเขา เสียงย่ำเดินแสกสากของพวกเรา ทำให้ร่างที่นั่งอยู่ข้างกองไฟตะโกนทักออกมา นั่นใครนะ ใช่คนหรือเปล่า ขืนขยับมาอีกก้าวข้ายิงเองแน่ ชายคนนั้นเอ่ยเสียงดัง พลางยื่นลำกล้องส่องเล็งปืนมาทางพวกเรา ใจเย็นๆก่อนนะนายพราน พวกเราเป็นคนนี่แหละ แค่อยากจะมาสอบถามเส้นทางออกจากป่าแห่งนี้ ผมเอ่ยออกไป หวังให้พรานคนนั้นใจเย็นลง ชายคนนั้นยังคงเล็งปืนอยู่เช่นเดิม ปากก็พร่ำบอกว่าไม่เชื่อ ว่าจะมีคนหลงเข้ามาในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ได้ จนกระทั่งพี่สมหมายเอ่ยบอกว่ามากับผู้ใหญ่ช่วยและพรานสม ร่างนั้นจึงวางปืนลงด้านข้าง พลางสะอื้นร่ำไห้ออกมา ผมชื่อเชิดครับ ตอนนี้หลงเดินวนเวียนอยู่ที่นี่สามวันแล้ว ส่วนไอ้แดนและไอ้ดวงเพื่อนของผมที่มาล่าสมบัติด้วยกัน ต่างหนีตายกันอลหม่านไปคนละทิศละทาง เนื่องจากมีอสูรร้ายในร่างเสือใหญ่ เฝ้ากรุสมบัติแห่งนั้นอยู่ ไม่รู้ป่านนี้พวกมันจะเป็นตายร้ายดียังไงกันบ้างแล้ว พลานเชิดเอ่ยด้วยอาการเศร้าใจ แล้วพลานเชิดทำไมไม่กลับออกไปบอกผู้ใหญ่ช่วยล่ะครับ ทำไมต้องมาทนอยู่ในป่าแบบนี้ สมชายเอ่ยถามขึ้น พรานเชิดชี้ไปที่ด้านหลังของพวกเรา พลางกล่าวออกมา ดูป่าที่นี่สิครับ ตอนนี้เราอยู่ในอีกมิติของป่าละลุ ทางเดียวที่จะออกไปจากที่นี่ได้ ก็คือที่ปราสาทช่องสะแจง ซึ่งตอนนี้มันมีสมิงแฝงกาย รอดักทำร้ายทุกคนอยู่ที่นั่น นี่แหละ เหตุผลที่ผมกลับออกไปไม่ได้ พูดจบ พลานเชิดจึงชักชวนพวกเราขึ้นไปบนต้นไม้ เพื่อความปลอดภัยในยามค่ำคืน ไม่มีเส้นทางที่เราเดินมาจากป่าละลุปรากฏให้เห็น จนเป็นที่น่าประหลาดใจ เป็นป่าทึบ มีต้นไม้สูงใหญ่หนาแน่น หลังจากเราได้หันไปมองทางด้านหลัง กองไฟถูกพรานเชิดมอดดับ จากนั้นจึงปีนขึ้นมาเป็นคนสุดท้าย ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ถูกปกคลุมด้วยสีดำทะมึน ไร้ซึ่งแสงจากดวงจันทร์ ว่าแต่พรานรู้ได้ยังไงว่าที่นี่คืออีกมิติของป่าแห่งนี้ ผมเอ่ยถามขณะนั่งกอดคาคบไม้ด้วยใจพรั่นพรึง ถ้าหลังจากตะวันตกดินแล้ว บริเวณป่าละลุจะมีประตูทะลุมิติเข้ามาที่ป่าแห่งนี้ได้ คนในพื้นที่ส่วนใหญ่จะไม่เดินผ่านบริเวณนั่นในยามมืดค่ำอย่างแน่นอน ผมและเพื่อนเคยเข้ามาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว จึงรู้ว่ามีปราสาทโบราณด้านช่องสะแจง ที่สามารถเป็นเส้นทางทะลุผ่านออกไปได้ ครั้งนั้นเราเห็นสมบัติมากมาย แต่ไม่ได้หยิบฉวยออกไป เพราะต้องรีบหาทางกลับออกไปให้ได้เสียก่อน เมื่อออกจากแดนลี้ลับมาได้ในตอนนั้น จึงคิดพากันเข้ามาเอาสมบัติกันอีกหน แต่ด้วยความชะล่าใจ จึงไปอ่านบทความที่สลักไว้ ปรากฏร่างเสือร้าย วิ่งออกมาจากไหนก็ไม่รู้ พวกเราจึงวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน จนกระทั่งถึงตอนนี้ พลานเชิดอธิบายให้ฟังท่าทางตะกุกตะกัก แล้วพลานจะเอายังไงต่อไปดี เท่าที่ผมฟังมาแสดงว่ามันเป็นคาถาสะกดวิญญาณเสือผีนะสิ ถ้าเราจะออกไปจากที่นี่ ต้องไปที่ช่องสะแจงเพียงทางเดียวเท่านั้น แล้วใครเป็นคนที่อ่านตัวหนังสือนั่นได้ สมหมายซักไซด้วยความสงสัย ไอ้แดนมันเคยบวชเรียนมา ภาษาบาลีกับตัวหนังสือปัลลวะของขอมโบราณมันคล้ายกัน พลานเชิดกล่าว งั้นหรือ ถ้าเป็นแบบนั้น ผมก็พอจะอ่านได้บ้างอยู่นะ เพราะเคยบวชเรียนมาเช่นกัน สมชายเอ่ยบอกทุกคน ตกลงพรุ่งนี้เราจะไปที่นั่น ช่วยคุ้มกันให้สมชายไปแก้คำสาปเสือร้าย จะได้หนีออกไปจากที่นี่กัน พี่สมหมายออกคำสั่งในทันที ราตรีอันมืดดำไร้ซึ่งแสงสว่างจากดวงจันทร์และดวงดาว ราวกับอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์พลันปรากฏแสงสว่างเบื้องล่าง ค่อยๆเรียบเคียงเดินเข้ามาหากลุ่มคน เป็นแสงไฟจากคบเพลิงของชายสองคน ที่ส่องสว่างเดินนำทางกันมา มีใครอยู่บนนั้นหรือเปล่า ช่วยพวกเราด้วยครับ ร่างที่ปรากฏขึ้นร้องทัก เมื่อมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่พวกเราใช้พำนักอยู่บนนั้น นั่นใช่เพื่อนของพลานเชิดหรือเปล่า พี่สมหมายเอ่ยถามออกไป จะจะใช่ครับนาย นั่นไอ้แดนกับไอ้ดวง แต่ว่าทำไมมันถึงรู้ว่าพวกเราอยู่บนนี้ พลานเชิดพูดขึ้นด้วยอาการรนลานผิดปกติ ราวกับหวาดกลัวทั้งสองร่างเป็นอย่างมาก ทว่าเหมือนสองคนนั้นได้ยินเสียงพูดของพลานเชิดชัดถนัดหู จึงมีเสียงกู่ร้องขึ้นมาอีกครั้ง นั่นเองใช่ไหมวะไอ้เชิด ตอนเย็นข้าเห็นแสงไฟมาจากทางนี้ จึงรีบพากันเดินเข้ามา ข้าคิดไว้แล้วต้องเป็นเองแน่นอน ลงมาเถอะนะ แล้วข้าจะพากลับออกไป เอาอย่างนี้นะครับนาย มันผิดปกติหลายอย่าง ผมว่ามันต้องเป็นสมิงแฝงร่างพวกนั้นมาแน่ เพราะพรานป่าที่ชำนาญเขาจะไม่เรียกชื่อกันโดยตรง เดี๋ยวผมจะลองยิงคบเพลิงของมัน ถ้ามันทั้งสองเป็นคนจริงๆ คงไม่โดนจุดสำคัญอะไร แต่ถ้าเป็นเสือสมิงร้าย นั่นแหละหัวใจของมัน พวกนายคอยยิงซ้ำให้ด้วยนะครับ ว่าแล้วพรานเชิดจึงเล็งปืนใส่ แล้วลั่นไกออกไปในทันที สิ้นเสียงนั้นพลันร่างของสหายพรานของตนก็หายไป นั่นไงผมคิดไว้ไม่มีผิด มันต้องเป็นวิญญาณสมิงจำแลงมา นี่แสดงว่าสองคนนั้นคงถูกมันสังหารเข้าให้แล้ว แววตาของพรานเชิดดูหม่นเศร้า ราวกับรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นดี ขณะที่ผมกำลังตกตะลึงในเหตุการณ์อยู่นั้น ต้นไม้ใหญ่ที่เราอาศัยกันอยู่ด้านบน พลันกิ่งก้านจึงสั่นไหวยวบยาบ ราวกับมีบางอย่างขนาดใหญ่กำลังเยื้องย่างปีนป่ายขึ้นมา สายตาที่ปรับเข้ากับความมืดได้ตามธรรมชาติ ทำให้ผมเห็นร่างขนาดมหึมาของอสุรกายคล้ายกับนรสิงห์ ยืนสองขาเหมือนคน ส่วนใบหน้าเป็นเสือโคร่ง กำลังเขย่าต้นไม้ทำท่าจะปีนป่ายขึ้นมาหากลุ่มคน เสียงปืนกลของทหารพรานสมชายจึงดังแผดสนั่นออกไป จนเป็นไอม่านหมอกสีเทาตลบอบอวน ตามด้วยปืน เอ็ม สิบหก ของผมและพี่สมหมายที่ยิงใส่แบบไม่ยั้งเช่นกัน กระทั่งลูกกระสุนหมดแม็ก ไม่มีเสียงร้องสักแอะของอสุรกายครึ่งคน จนควันจากปืนเริ่มเบาบางลง จึงเห็นร่างนั้นอยู่บนต้นไม้ ห่างจากร่างพรานเชิดไปไม่ถึงสามวา ข้าขอโทษข้าผิดไปแล้วปล่อยข้าไปเถอะโอ้ย พรานเชิดร้องออกมาได้เพียงเท่านั้นเมื่อมันตะปบคว้าดึงร่างของนายพรานที่อยู่ต่ำสุดตกลงไปที่พื้นดิน ก่อนจะฉีกอกกัดกินหัวใจของพรานเชิด ราวกับโกรธแค้นแสนสาหัส เสียงคำรามร้องของอสูรเสือใหญ่ดังก้องสะกดไพร ทำให้พวกเราต้องรีบปีนป่ายหนีขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ อสูรกายครึ่งคนครึ่งเสือกูร้องออกมา คล้ายบทสวดคาถาภาษาประหลาดดังก้องในโสตประสาทของทุกคนจนกระทั่ง ร่างของมันเริ่มเดินห่างออกไป บทสวดที่ก้องไพรจึงค่อยๆแผ่วลง จนเงียบงันไปในที่สุด พวกเรานั่งกอดขาคบไม้อยู่นานเท่าใดไม่ทราบได้ กระทั่งความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทำให้ตัวผมเริ่มสลึมสลือหลับไป โดยไม่สนใจรับรู้อะไรอีกเลย ในอนุสติที่คล้ายกับความฝัน เหมือนสัตว์อาถรรพ์ต้องการจะบอกกล่าวเรื่องราวที่เป็นไป ผมเห็นพรานเชิดกับเพื่อนทั้งสองคนกำลังขนแก้วแหวนและทองคำมากมายใส่ย่ามเอาไว้ หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นพรานแดนที่กำลังลูบคลำอ่านอักขระเลขยันต์ที่สลักไว้บนทับหลังแห่งนั้น พลันนั้นเอง ปรากฏร่างเสือใหญ่กระโจนเข้าตะปบที่ไหล่ของพรานแดนจนเซถลาล้มกลิ้ง พรานเชิดกับพรานดวงเห็นดังนั้นจึงระดมยิงเสือใหญ่จนมันนอนแน่นิ่งสิ้นใจไป แต่เมื่อเห็นว่าเสือร้ายตายไปแล้ว แทนที่พรานเชิดจะคิดช่วยเหลือเพื่อนของตน ด้วยความโลภในทรัพย์สมบัติที่จะได้รับ จึงยิงปืนใส่พรานดวงและพรานแดนที่กำลังบาดเจ็บ จนสิ้นใจตายคาที่ แต่ด้วยความที่โง่เขลาเบาปัญญาจึงลืมไปว่าพรานแดนสามารถอ่านอักขระภาษาปัลลวะ ที่สามารถเปิดทางทะลุประตูมิติได้เพียงคนเดียว จึงหลงวนเวียนหาทางออกอยู่ในป่าอาถรรพ์เพียงลำพัง แต่ด้วยแรงอาฆาตของพรานทั้งสอง รวมไปถึงวิญญาณของเสือร้าย เจ้าป่าเจ้าไพรจึงบันดาลให้เกิดอาถรรพ์บังเกิดเป็นอสุรกายครึ่งคนครึ่งเสือออกติดตามไล่ล่าพรานเชิดด้วยความเครียดแค้น อายศ อายศ ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวได้ตกต้นไม้ตายหาอีกหรอก พี่สมหมายสะกิดเรียกผม อ้าวนี่ผมหลับไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย แล้วไอ้คนครึ่งเสือมันไปแล้วหรือ ผมเอ่ยพลางมองหาทหารพรานสมชาย ถ้าเป็นไปตามนิมิตฝัน นายทหารพรานผู้นี้คงสามารถอ่านภาษาประหลาด ที่สามารถเปิดทางพาทุกคนออกไปจากป่าอาถรรพ์ได้ หลับไปตอนไหนข้าจะรู้เหรอ จู่ๆข้าก็วูบไปเช่นกันรู้สึกตัวขึ้นมาข้าจึงรีบปลุกทุกคนนี่แหละ พี่สมหมายยิ้มเจือนๆเอ่ยบอก มีใครฝันเหมือนผมบ้างไหมครับ ผมเห็นชายแก่แต่งกายแบบพราหมณ์ บอกให้ไปเอาสมบัติในย่ามกลับคืนที่ตัวปราสาท สมชายกล่าว ผมจึงเล่าความฝันที่แตกต่างกันออกไปให้ทุกคนได้รับรู้ ส่วนพี่สมหมายเล่าว่า ถ้าเดินตามรอยเท้าเจ้าคนครึ่งเสือ จะพบปราสาทและสระน้ำ และให้ทุกคนลงไปชำระล้างร่างกาย เราทั้งหมดตัดสินใจลงมาจากต้นไม้เมื่อรุ่งเช้า กลิ่นคาวเลือดอันคละคลุ้งจากร่างพรานเชิดที่นอนตายอยู่เบื้องล่าง ทำให้พวกเราเข้าใจบางอย่างเป็นอย่างดี ที่ย่ามสะพายของนายพราน มีแก้วแหวนเงินทองจนหนักอึ้ง สมชายจึงคว้าเอามาสะพายหลัง หวังเอาไปไว้ที่เดิมตามความฝัน ส่วนพี่สมหมาย เดินตามรอยเท้าอย่างระแวดระวัง กระทั่ง มาถึงปราสาทอันรกร้างเก่าแก่ จึงพบเข้ากับสระน้ำและศพคนตายทั้งสองร่าง แต่ครั้นมองหาอยู่นานก็ยังไม่พบร่างของเสือใหญ่ เราจึงช่วยกันขนศพของพรานแดนกับพรานดวงออกไปจากบริเวณนั้น จากนั้นจึงไปที่ทางเข้าของตัวปราสาท พบกับอักษรประหลาดสลักเอาไว้ สมชายใช้เวลาอยู่นานพอสมควร จึงอ่านออกได้ในทั้งหมด ไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นมาในตอนนั้น นอกจากเสียงคำรามโฮกหึ่มแว่วดังมา ลงไปที่สระน้ำกันก่อนเร็ว พี่สมหมายตะโกนบอกทุกคน เมื่อเห็นร่างเหลืองคาดดำกระโจนแผ้วอยู่ไม่ไกล เสือใหญ่ทำจมูกฟุดฟิตเมื่อสูดดมกลิ่นของมนุษย์ เมื่อไม่พบร่างคนทั้งสามที่นั่งนิ่งอยู่ในสระน้ำมันจึงเผ่นหนีไป ทำไงดีครับผมอ่านแล้วไม่เห็นมีประตูมิติปรากฏเลยมีแต่เสือโคร่งตัวใหญ่ สมชายถอนใจ ทั้งที่เอาสมบัติวางไว้ในตัวปราสาทเช่นเดิมแล้ว ใจเย็นๆก่อนพวกเรา ถ้าอยู่ในน้ำเสือตัวนั้นมันคงหาเราไม่เจอ ค่อยๆคิดค่อยๆไป นี่เป็นทางสุดท้ายที่เราจะรอดออกไปได้ พี่สมหมายพูดขึ้นพลางยืนมองท้องฟ้าที่สลัวรางในป่าทึบ เพียงเสี้ยววินาทีนั้นผมฉุกคิดขึ้นมาทันควัน มิติลี้ลับมักจะอยู่กลับด้านของโลกแห่งความจริง ผิวน้ำในสระที่กำลังนิ่งปรากฏภาพสะท้อนของตัวหนังสือจากประตูทับหลัง นั่นไงพี่สมชาย อ่านย้อนหลังดูอีกครั้ง ผมเอ่ยพลางลุกขึ้นยืน สมชายพยายามมองผิวน้ำที่กำลังกระเพื่อม ค่อยๆบรรจงจดจำบทความก่อนท่องสวดย้อนคำไปสามครั้ง เสือใหญ่คำรามโฮกอีกครั้ง แต่บัดนี้น้ำในสระกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว ราวกับมีลมดูดดึงเข้าไป ขณะเสือร้ายกำลังจะกระโจนเข้าเล่นงานพวกเรา ลมประหลาดพัดมาแค่วูบเดียว ทำให้เราสามคนสลบไปในทันที วอหนึ่งเรียกว่าสองทราบและเปลี่ยน เสียงจากวิทยุสื่อสารที่ใช้งานไม่ได้ในค่ำคืนที่ผ่านมาดังแจ้งเตือนส่งสัญญาณหากลุ่มของเรา อ้าว นี่เรายังอยู่ที่เดิมแต่ทำไมสัญญาณวิทยุมันเริ่มใช้ได้แล้ว พี่สมหมายเอ่ยขึ้น เราอยู่ปราสาทที่รกร้างฝั่งชายเขาไม่ทราบพิกัดวอสอง สมชายเอ่ยตอบสัญญาณเสียงไป มีเสียงพูดคุยตอบโต้กันไปมา จนทราบว่าพวกเราเข้ามาถึงช่องสะแจง ซึ่งห่างจากป่าละลุในระยะทางเดินเท้าประมาณสองวัน พรานสมกับผู้ใหญ่ช่วยเป็นกลุ่มแรกที่เดินทางมาเจอพวกเราในตอนบ่าย ขณะที่เรารู้พิกัดเส้นทาง แล้วเดินกลับออกมาตามเข็มทิศที่ใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีอะไรที่จะบอกกล่าวกับพรานสมและผู้ใหญ่ช่วย นอกจากคำว่าพวกเราหลงป่า และหาตัวพวกพรานเชิดไม่เจอก็เท่านั้น เราสามคนเก็บความลี้ลับอาถรรพ์ของป่าละลุและช่องสะแจงมาเนิ่นนาน กระทั่งผมปลดประจำการออกมา จึงได้บอกเล่าเรื่องราวเพื่อเป็นวิทยาทานแก่คนรุ่นหลัง คนรุ่นใหม่ต่างคิดว่า เป็นเรื่องเล่าแนวอาถรรพ์ป่าทั่วไป เพราะในปัจจุบันป่าละลุแห่งตาพระยา กลายมาเป็นที่ท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา และปราสาทช่องสะแจงเอง ก็เป็นแหล่งค้นคว้าวิจัยของนักโบราณคดีที่ปรากฏหลักจารึกสุดท้ายในแถบพนมดงรัก